สองมือสองมือเตรียมโดดตั้งแต่เพลงแรก เตรียมโดด หนึ่งสองสามไปเอาเอา เอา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  เดี๋ยวขอเช็คเสียงหน่อย โอ้โอ้โอ้ดังดัง ดังอีกโอ้โอ้โอ้ดังดัง โอ้โอ้โอ้อีกครั้ง Yeah โอ้โอ้โอ้ดังดัง แต่ความความกับที่ต้องยังฝันไปแต่ฉันลงที่สุดลงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังพอ
ขอบคุณมากครับ เมื่อยหรือยัง เมื่อยหรือยัง ร้อนไหม ร้อนไหม เมาหรือยัง เมาหรือยัง ไอ้ข้อคำว่าเมาหรือยังนี่ตอบกันชัดเจนมากๆเลย เมาหรือยัง ไม่เมา แต่ว่าไม่เหมือนเดิม คนเมาชอบตอบว่าเมาหรือยัง ไม่เมาเลย นานแล้วนะฮะที่เรา ไม่ได้มาเล่นที่โคราช วันนี้มาอากาศดีมากๆครับ